ลำดับต่อไปค่ะเราจะได้นำทุกๆท่านค่ะเข้าสู่นะคะกิจกรรมประจำปี 2566 ค่ะ แต่ก่อนหน้านี้นะคะก่อนที่
โอ้ สวยจังเลย แน่นอนค่ะและที่สำคัญงานในครั้งนี้นะคะ สามารถเข้าชมฟรีตลอดทั้งงาน และก็ไม่มีค่าใช้จ่ายสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะคะ 053 998 333 ต่อ 214 หรือทางมิ่งของเรานั่นเองนะคะ
เย็นนะครับ แล้วก็นอนเชียงรายแล้วเมื่อเช้านะครับตอนบ่ายไปเปิดงานที่อำเภอพร้าวนะครับ ของดีอำเภอพร้าวคือเป็นงานประจำปีนะครับ และในขณะเดียวกันผมก็ได้ประชาสัมพันธ์ให้ทางท่านนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ท้องถิ่นท้องที่ทุกที่นะครับ ประชาสัมพันธ์ให้แต่ละอำเภอนะครับให้ชาวไม่ว่าพร้าวชัยปราการนะครับทุกอำเภอนะครับ อยากให้มาเที่ยวงานไม้ดอกนะครับ Charming Chiang Mai Flower Festival นะครับ ผมก็จะได้เชิญ